อืมไปกันอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนะ นักข่าวไปถามรองก้อง
ค่ะ
พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะ
ค่ะ ค่ะ ทำงานชุดคลี่คลายคดี
ทำงานชุดคลี่คลายคดี
ค่ะ
ประเด็นที่นักข่าว ถามรองก้องจิรภพภูริเดชก็คือ ข้อเท็จจริงมันชัดเจนแล้วไม่ต้องสืบค้น
อืม ค่ะ
ประสิทธิ์สร้างภาพสร้างเปลือกให้ดูหรูให้ดูดีด้วยการ ไปอิงกับจิตอาสาแล้วก็ในบางจังหวะก็ไปแอบอ้างป๋าเปรมด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นเนี่ยไปอิงภาพจิตอาสานะ
อืม
มันจะเข้าข่ายผิดหนึ่งถึงสองไหม
ใช่นักข่าวพยายามอยากถามไงอยากจะรู้
พยายามจะถามประเด็นนี้
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะเรื่องของเรื่องก็คือ เหยื่อหลงเชื่อเพราะเชื่อเพราะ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 เห็นภาพ
เพราะเขาอ้างอิงโครงการนี่ไง อืม
เหยื่อหลงเชื่อให้ความนับถือก็เพราะเห็นภาพ
ใช่
ไอ้ภาพนั้นที่สร้างขึ้นมานั้นสร้างก็ด้วยการไปอิงแอบกับจิตอาสาอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ผิดหนึ่งถึงสองไหม
ค่ะ
รองก้องตอบว่า
ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่า
การกระทำของนายประสิทธิ์ที่ทำทีเป็นจิตอาสาทำความดี อันเป็นลักษณะการฉ้อโกงเพื่อสร้างเครดิตให้ตัวเองนั้น ยังไม่เข้าข่ายความผิดทางกฎหมาย ไม่ได้มีการระดมทุนโดยอ้างว่าจะนำเข้าสถาบัน แต่ขอเรียนประชาชนว่าขอแยกแยะเรื่องการทำความดีกับการกระทำความผิดว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
โอเค
อืม
ประมาณนี้
ไม่ผิดหนึ่งหนึ่งสองเพราะยังไม่มีการไปฉ้อโกงมาลักษณะไปอะไรเงี้ยแค่ไปอ้าง
ประมาณนี้
อืม ไม่มีการระดมทุนเขาบอก อืม
ระดมทุนแต่ไม่ได้ระดมทุนเข้าสถาบัน
ใช่ไม่ได้ระดมทุนเข้าสถาบัน อืม
ระดมทุนเข้าตัวเอง
ใช่
นี่เป็นเรื่องของการตีความ มีคนไม่เห็นด้วย
เออ ใช่มีคนไม่เห็นด้วย หนึ่งในนั้นคือ
เฮียชู
เออ
ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไม่เห็นด้วย ก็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 ไลฟ์สด
เฮียชูว่าไง
ไลฟ์สดคัดค้าน มุมคิดในเชิงของกฎหมายในเรื่องนี้ของรองก้องเลย
ไม่เห็นด้วย เห็นค้าน
อ่ะ
ไปฟังซิเฮียชูว่าอย่างไร
ไปฟังเฮียชู
อืม
แต่จริงๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ย ถือว่ามันแอบอ้างเบื้องสูง และทำให้คนหลงเชื่อ ลักษณะท่าทีการเข้าหาผมไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะการทำตัวของมันเพื่อให้น่าเชื่อถือนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการเชิญชวนหรือโครงการที่มันทำล้วนแต่เป็นเรื่องที่มันอ้างอิงแอบอิงนะทั้งผู้ใหญ่แอบทั้งโหนทั้งห้อยครบหมด วิธีการที่เราจะต้องระวังคือ บุคคลต่างๆเหล่านี้ มักจะชอบสื่อ ชอบปรากฏตัวครับพวกนี้นะครับ และร้อยทั้งร้อยเลยพวกนี้เป็นพวกโหนหมด มักจะอ้างละครับว่าเป็นคนดีนะครับมักจะอ้างละครับว่าจะต้องทำเพื่อแผ่นดินคืนคุณแผ่นดินนะครับอ่าอ่าเราเกิดมาในแผ่นดินนี้เราจะต้องอ่าคืนให้กับอ่าชาติบ้านเมืองแนวเดียวกันหมดครับแนวเดียวกันหมด บุคลิกลักษณะพวกนี้ อย่าง นายประสิทธิ์เนี่ยถ้าเข้าคุกเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนคนติดคุกไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนเลย
คนมีความรู้
ถูกไหมมันดูแล้วเหมือนกับเฮ้ยโอ้โหคนมีความรู้โอ้โหเหมือนเฒ่าแก่เลยเว้ย เหมือนคนดีเลยเว้ยแล้ววันหนึ่งจู่ๆเนี่ยถามว่าจู่ๆโพล่งขึ้นมากองปราบไปจับ เอ๊ะมันหลอกคนไปกี่คนแล้วเนี่ย มันหลอกคนเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วเนี่ย
อืม
แล้วมันเข้าหาผู้ใหญ่กี่คนแล้วเนี่ยมันไปนั่งใกล้ชิดถ่ายรูปถูกไหมอ่ามันไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานบ้างละ
อืม
นะครับไปนั่ง อ่าอ่าอ่าเป็นเป็นประธานโครงการนั้นโครงการนี้หาเงินอ่าสนับสนุนนะเอาปัจจัยต่างๆไปบริจาค
อืม
บุคคลอย่างนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มันชักเยอะขึ้นทุกทีทุกที แล้วเราก็ต้องระมัดระวังเพราะพวกนี้มันยืนกรานนะมันไม่ผิด มันทำถูก
อ่า
สรุปนะครับรองก้องจิรภพภูริเดชกับเฮียชู
เห็นต่าง
มองต่างมุมเรื่องประสิทธิ์
ค่ะ
เจียวก๊ก
อืม
มนุษย์ต้มตุ๋นพันล้าน
ค่ะ
กระทำการเข้าข่ายผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มุมมองแตกต่างกัน
อ่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่า
มันก็เป็นเรื่องของมุมมอง
ค่ะ
เรื่องของกฎหมายมันอยู่ที่มุมมอง
ใช่แล้ว อยู่ที่มุมมองแต่เมื่อสรุปออกมาแบบนี้ก็ต้องว่ากันแบบนี้แหละ
แต่ที่แน่ๆที่ชัดๆนะเฮียชูพูดถูก
ค่ะ
คนเชื่อก็เพราะภาพที่สร้าง
แอบอ้างไง
ทีนี้ไอ้ภาพที่สร้างที่มันดูดีดูดูหรูดูแพงเนี่ย
แล้วเขาเชื่อ
เอ่อมันทำไมมันทำไมจึงดูดูดีดูหรูดูแพงก็เพราะว่าไปอิงอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นอ่ะจบอืมเอา
ค่ะ อ่ะ